เทคนิค two hand tapping นะครับ basic ของมันนะครับ ผมจะใช้นิ้วกลางกับนิ้วนางเนี่ยนะครับสองนิ้วเนี่ยในการเล่นนะครับ โดย basic ง่ายๆนะครับ ก็คือมือซ้ายเนี่ยเราจะเล่นที่ช่องที่ 5 กับ 8 ยืนพื้นไว้นะครับ ส่วนมือขวาเนี่ยผมจะให้ tapping นะครับ2ช่องก็คือช่องที่ 13 12 กับ 13 นะครับ ลักษณะจะเป็นการเหมือนเราเอา 2 นิ้วเนี่ยตีเข้าไปที่คอกีต้าร์นะครับ แต่ว่าเราจะใช้ลำดับของมันก็คือ นิ้วกลางลงก่อนแล้วก็นิ้วนางลงตามมา ประมาณนี้ เนี่ยสำเนียงจะเป็นเหมือนตีกลองแบบแตรกแตรกเงี้ย แล้วก็ออกแรงให้เหมาะสมเบาๆนะครับ แต่ว่ากำหนดดีๆว่าเวลาลงช่องเนี่ยให้ตรงช่องก่อน แค่นี้ก่อนนะฮะหยุดแล้วก็ทำใหม่ นะครับจังหวะที่ pull off ก็คือ เนี่ย ยกมือพร้อมๆกับหาจังหวะที่เราจะเกี่ยวเบาๆออกนะครับ ให้มือเราลดน้ำหนักในการกดลงนะครับแล้วเกี่ยวออก ประมาณนี้ครับ ดูนะ แล้วก็เลื่อนมาเล่น tapping ช่องที่ 13 กับ 15 นะครับ จะเป็น 1 เสียงนะครับนี่แบบนี้นะฮะ ให้มือขวาแล้วเนี่ยจำระยะของการ tapping ให้ได้ก่อนว่าเวลาลงครึ่งเสียงนะครับ เป็นลักษณะแบบไหน เวลาลง 1 เสียงเนี่ย เป็นแบบไหนนะครับ แล้วก็พอเราจำได้แล้วเนี่ยนะครับ พยายามฝึกให้คุ้นเคยก่อนนะครับ กับ metronome ช้าๆนะครับ ให้จังหวะกระเพื่อมของมือเราเนี่ยมันเป็นจังหวะนะครับ แล้วก็ใช้แรงที่เหมาะสมอย่าเกร็งนะฮะ ถ้าผิดพลาดก็ให้เราลองพิจารณาความผิดพลาดเมื่อกี้ดูก่อน ไม่ต้องรีบฝึกในต่อเนื่องนะครับ ค่อยๆฝึกไป ทีนี้พอเราจำสเกลได้เนี่ย เราสามารถที่จะเอาสเกลเนี่ยนะครับ มาฝึกได้นะครับ ลองดูนะครับ โอเค ลองฝึกดูนะครับ